ทนไม่ไหวแล้ว มินดาแฟนเก่าแซ็ค ชุมแพเคลื่อนไหว หลังฝ่ายชายประกาศชอบผู้ชาย งานนี้มีจุกอก เป็นที่ทราบกันดีว่าความสัมพันธ์ของแซ็ค ชุมแพกับอดีตแฟนสาวอย่างมินดานั้นจบไปกันอย่างไม่สวย ถ้าใครได้ติดตามข่าวก็คงจะรู้และทราบกันดีว่าทั้งคู่นั้นเคยออกมาให้สัมภาษณ์สาดโคลนกันไปมา จนเกิดประเด็นดราม่าไปทั่วโลกโซเชียล แต่ถึงอย่างไรปัจจุบันนั้นทั้งคู่ก็ได้จบความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆสำหรับวันนี้เมื่อแซ็ค ชุมแพ นักร้องคนดังกล่าวได้ประกาศผ่านทุกช่องทางและบอกว่าเจ้าตัวนั้นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ จนเกิดความสงสัยว่าสรุปแล้วว่ายังไงกันแน่ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบชัดว่าเจ้าตัวนั้นชอบผู้ชาย ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอดูยังได้ทักเลยว่าถ้าชอบผู้ชายแล้วดวงจะสมพงษ์ทำให้เจริญก้าวหน้า หลังจากข่าวดังกล่าวได้ออกไปนั้น ล่าสุดแฟนเก่าอย่างมินดาก็ได้เคลื่อนไหวพร้อมกับแคปชั่นเด็ดที่เห็นแล้วแสบไปถึงทรวงเลยทีเดียว โดยเธอได้ระบุข้อความว่า เฮ้ย เบื่อสตอจัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ